กลับมาตามสัญญาใครที่กำลังหาที่นวดแก้อาการออฟฟิศซินโดรมกด save คลิปนี้แล้วไปตามกันได้เลยค่ะ
กด
จากคลิปที่แล้วที่บิวลง vlog one day ไปมีคนขอพิกัดเยอะเลยค่ะ
มี
บิวมาที่นี่นะคะ ที่ชื่อว่าดีวาน่าเวอร์ชูสปาปกติบิวจะมาทำสปาที่ดีวาน่าอยู่แล้วแต่รอบนี้จะมาเป็นการนวดออฟฟิศซินโดรมที่ประเมินและนวดแก้อาการโดยคุณหมอแพทย์แผนไทยซึ่งหาได้ยากมากๆมาที่สาขานี้นะคะ
ปก แต่ ซึ่ง บิว
บรรยากาศก็คือร่มรื่นเข้ามาแล้ว
เข้า
feel อบอุ่นเหมือนได้กลับมาบ้านเลยอะสาขานี้บิวมาเป็นครั้งแรกนะคะมาถึงก็จะมี
ค่ะ
welcome drink พี่พนักงานเอาน้ำมันมาให้เราทดลอง
มี
และก็ได้ปรึกษากับแพทย์แผนไทยเลยค่ะมีการตรวจเช็คอาการก่อนแล้วก็ประเมินกันว่าเราจะต้องแก้กันจุดไหนโปรแกรมที่บิวทำในวันนี้ชื่อว่า
ค่ะ แล้ว โปร
Sunrise Body Recovery เน้นการบำบัดและฟื้นฟูอาการล้าสะสม และมีการใช้หินร้อนร่วมด้วยจะเหมาะสำหรับคนที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมหรือคนที่ต้องการนวดบำบัดแบบเชิงลึกซึ่งตอบโจทย์กับบิวมากๆตอนแรกก็จะเป็นการแช่เท้านะคะเข้าอบ
ก็ หรือ ซึ่ง ขั้น และ
steam 15 นาทีเพื่อขับของเสียออกมาก็จะเป็นการนวดด้วยหิน
เพื่อ ออก
rose quartz ตาหินของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ความร้อนจากหินจะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีค่ะผ่อนคลายตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนหลับไปเลยอะต่อด้วยการนวดประคบสมุนไพรได้กลิ่นสมุนไพรแบบแท้ๆเลยค่ะจะกดตามจุดเลือดไหลเวียนให้เลือดไหลเวียนได้ทั่วร่างกายชั่วโมงสุดท้ายก็จะเป็นการนวดโดยแพทย์แผนไทยเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้หมอบอกว่าสาเหตุที่บิวเป็นไมเกรนเวลาปวดก็จะปวดถึงกระบอกตาเป็นเพราะว่าบิวดื่มน้ำน้อย
หน้า พลัง ก็ ค่ะ ได้ ก็ เพื่อ และ ที่เขา คุณ เวลา นั่น
แล้วกล้ามเนื้อตรงคอคือแข็งมากทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันเลยเป็นสาเหตุให้บิวปวดหัว
ทำ มัน
หลังทำเสร็จคุณหมอเขาก็จะบอกเราด้วยนะว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไง ซึ่งดีมากๆเหมือนเราไปหาหมอที่แบบรักษาโดยเฉพาะจุดจากเสร็จแล้วก็คือรับรู้ได้เลยว่าคอบ่าไหล่คือเบามากหนักเหมือนตอนที่มาเลยค่ะเสร็จแล้วออกมาบรรยากาศก็คือดีมากเพราะว่าฝนตกพอดีเลยอะคือดีคูณ10ไปอีกเขาก็มีเสิร์ฟชาร้อนข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะข้าวเหนียวมะม่วงคือ
จุด ไม่ ค่ะ ก็ อีก กับ ค่ะ
the best เลยอะทุกคน signature ของเขาจริงๆ
เป็น
ทุกครั้งที่บิวเลือกที่นวดหรือสถานที่ทำสปาจะดูบรรยากาศสถานที่ก่อนเลยค่ะคนว่าให้ที่นี่เท่าไหร่ดีคะจะสวยเหมือนบ้านในฝันขนาดนี้ส่วนตัวบิวให้คะแนนแบบ100เต็มไม่หักเลยค่ะแนะนำเลยที่นี่คือ
บิว ค่ะ ค่ะ ส่วน ค่ะ
the best ชอบแบบชอบมาก